หนักกว่านี้แน่ๆเลยพี่ป้างหายไปกับเวทีใหญ่ๆไปถึงประมาณสิบห้าปีนะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงคิดถึงไม่น้อยนะฮะพี่ป้างเลยครับคิดถึงแฟนเพลงมากแค่ไหนครับพี่
ในความจริงส่วนลึกของพี่นะครับตอนแรกพี่นึกว่าโดยโดยกฎของธรรมชาติโดยกฎของโลกนี้โดยกฎของจักรวาลนี้แฟนเพลงพี่น่าจะค่อยๆหายไป
ครับ
น่าจริงนะครับคนเราเวลาอายุมากขึ้นเรื่อยๆ แฟนเพลงน่าจะค่อยๆหายไปหายไปพี่คิดถึงเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับเวลาเราอยู่ในการทำงาน แต่พอระยะหลังๆพี่มาเล่น Facebook นะครับพอมาเล่น Facebook
โอ้โห พี่ป้างเล่นเฟซบุ๊กเออ
พี่ได้รับรู้ว่าแฟนเพลงพี่ตัวจริงทั้งหลายส่วนใหญ่
ครับ
เขาไม่ได้หายไปไหนเลย
อ่า
เขาอยู่ตรงนี้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
เป็นเกียรติมากๆนะครับเพราะว่าส่วนตัวเป็นแฟนเพลงพี่ป้างตั้งแต่ไฮดรามา
ครับ
แล้วก็พอพี่ป้างเชิญมาร่วมงานก็ตื่นเต้นครับก็เป็นเกียรติที่สุดครั้งหนึ่งในชีวิตครับผม
โอ้ มันมันจะ
ก็ถ้าส่วนตัวผมเองผมรู้จักเพลงพี่ป้างก็คือเพลงแรกคือสบายดีช่วงที่ผมแบบเริ่มเล่นดนตรีแรกๆก็แกะเล่นเพลงพี่ป้างมา
ครับ
ก็หลังจากนั้นพอเริ่มติดเพลงพี่ป้างก็เริ่มตามแล้วก็ย้อนไปฟังกับไฮดราด้วยย้อนกลับไปฟังก็โอ้โหเพลงพี่เขา เพราะมากแล้วก็เห็นภาพพี่ป้างในยุคไฮดราแล้วก็ ตกใจนิดนึงเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกใจยังไงฮะ
ตกใจในความแบบคือพี่ป้างเท่ขึ้นมากเท่มากเท่มากพี่เท่มากเท่มากครับเท่มากเป็นผู้ชายที่เท่มากครับ
อ๋อ ฮะ ครับแหมรอดรอดแล้ว แล้วหนักใจไหมครับคราวนี้เราต้องขึ้นไปเจอกันบนคอนเสิร์ตแบบนี้
ผมดีใจเป็นเกียรติมากกว่าครับผมว่าเป็นเป็นอะไรที่โชคดีมากแล้วก็ขอบคุณพี่ป้าที่ที่ให้เกียรติเชิญพวกเราเล่นขนาดนี้ก็ขอบคุณมากจริงครับพี่ไม่คิดว่าจะได้ขึ้น
เจอจริงจริงๆพี่ก็ไม่ได้เชิญนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
นะพี่บอกว่า
เราไปขอพี่เขาเล่น
อ๋อเหรอ
จริงๆไอ้เจ๋งนี้ไอ้เจ๋งนี่ไม่ไม่น่าหนักใจนะครับ
โอ้
ครับ
เพราะว่าพี่ว่าตอนที่ Big Ass เขาพาพี่ไปที่บ้านบ้านในออฟแล้วแนะนำตัวไอ้เจ๋งให้พี่ดูเพื่อ
ฮะ
ว่าพี่เป็นไงบ้างนะเราคนนี้พี่บอกว่า ไอ้นี่แม่งไปไกลแน่เพราะแม่งหล่อเหมือนกูเลย
เออ เอ๊ะ
พี่ป้างจัดจัดซึ่ง ผมผมสารภาพเลยพี่ปกติก็ไปดูพี่เขาตาม เล้ามั่งอะไรมั่งอะไร
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
ผมอยู่ผมอยู่ไกลมาก
เออเออ
ผมอยู่ไกลมากแล้ว ก็ก็ดูพี่เขาสนุกดีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ผมเห็นพลังของพี่ป้างตัวจริง
เออ เออ
แท้ๆจริงจริงๆสารภาพเลยผมมือสั่นเลย เออผมพี่ป้างมีพลังมากแล้วแบบ
พลังนะ
โอ้ยเลยรู้สึกรู้สึกเหมือน ผมว่าพวกเราทั้งห้าคนรู้สึกหมดว่าการการขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ป้างนี่มันมันเป็นเป็นเกียรติอย่างยิ่งในชีวิตนักดนตรีพวกเราจริงอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แค่มีแค่ได้รู้ข่าวว่ามีคอนเสิร์ตนี่ก็อยากดูมากกว่าฮะก็ให้
อ่า อ้าวไม่เล่นเหรอ
ให้ ให้ทีมงานล็อกคิวไว้ตอนแรกเราแค่แบบว่าคืออยากไปดูครับแล้วพอ
อ่า
พี่ป้างบอกว่าเอ้ยมันว่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราแบบ เราก็แอบทอดสะพานไปแล้วไงผมว่า
ครับ
ผมล็อกคิวไว้แล้วนะพี่นะ ไม่รู้พี่ยังไม่ชวนนะผมล็อกคิวไว้แล้วนะ ก็ก็น่าจะเหมือนกันนะเป็นเกียรติแล้วก็เมื่อกี้นั่งดูแล้วแบบ อืมมันมีพลังมากๆครับพี่
ก็ ตื่นเต้นครับคือคือพี่ป้างกับพวกเราจริงๆไม่ไม่ใช่แค่พี่ป้างที่มีเพื่อนน้อยอย่างเดียวพวกเราก็มีเพื่อนน้อยด้วย
ครับ
แล้ว แล้วคือ ต้องเล่านิดนึงว่าพี่ป้างมีความสำคัญกับ Big Ass ยังไงครับ
อ่าครับ
ก็คือคือ Big Ass ผ่านการที่จะยุบวงมาแล้วสองรอบครับ
ครับ
รอบแรกก็ถ้าย้อนกลับไป หกเจ็ด ปีที่แล้วเห็นรูปไข่หวาที่ขึ้นหน้าหนึ่งเลยครับ
ครับ
เอ่อตอนนั้นก็แต่ว่าตอนนี้คงเป็นเรื่องเล็กไปแล้วอ่ะแต่สำหรับตอนนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากครับแล้วเราก็คิดว่าเราคงจะ ไปที่ไปที่ไหนก็โดนมีแต่คนด่าครับว่าโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าเออคงจะต้องถึงเวลายุบวงกันแล้วพวกเราอะไรเงี้ย แล้วพี่ป้าก็โทรเข้ามาหาผม ก็ว่าเฮ้ย อย่าเพิ่งคิดแบบนั้น เราเชื่อว่ายังมีคนรอฟังเพลงแรกจากเหตุการณ์นี้อยู่ ก็ทำให้เรา ก็มีกำลังใจที่จะแต่งเพลงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็เกิดเป็นอัลบั้ม Begin เป็นเพลงปลุกใจเสือป่าครับ
ครับ
เลยนั้นก็ ครั้งนี้ ที่พี่ป้างช่วยชีวิตเราไว้ก็คือตอนเราหานักร้องคนใหม่ไม่เจอ
ครับ
มันก็ เราก็ท้อกันหมดแล้วฮะว่าสุดท้ายจะจะคงจะไม่รอดแล้วอะไรเงี้ยผมก็โทรหาพี่ป้างเฮ้ยพี่คงไม่รอดแล้วว่ะหาไม่เจอเลย ก็พี่ป้างก็เล่าให้ฟังว่าเฮ้ยประวัติศาสตร์วงการดนตรีทั้งโลกเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวลาเปลี่ยนนักร้องเนี่ย มันค่อนข้างจะล้มเหลวนะ
อืม
แต่พี่เชื่อว่า Big Ass มีเปอร์เซ็นต์รอดสูง
อืม
เราก็ เฮ้ยพี่ป้างเขาบอกมาว่ะเชื่อผู้ใหญ่ดีกว่าไม่มาด้วยกัน ครับก็สุดท้ายขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วก็จนมาเจอเจ๋งครับคือพี่ป้างมีความสำคัญกับพวกเราอย่างรุนแรงครับทำให้การขึ้นคอนเสิร์ตครั้งนี้มันมันมีความหมายมากกว่ากว่าการเป็น
ครับ โอ้ ฮะ
guest ครับ
ฮะ
มันคือการ ขึ้นไปขอบคุณพี่เขาที่ช่วยให้เรามีชีวิตรอดครับ
โอ้โห
เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่พี่ป้างได้เชิญพวกเราขึ้นมาเล่น จริงๆเราติดพี่ป้างไว้นานมากแล้วเมื่อประมาณสักแปดเก้าปีก่อน
ครับ
ตอนนั้นคอนเสิร์ตของเอฟทำได้เลยพี่ป้างเป็นเกียรติมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตของเราแต่คราวนี้เราขอกลับขอคืนนะครับคืนเวทีคืนมาก
อ่า
ไม่ว่าพี่จะชอบหรือไม่ก็ตาม
ก็จะขึ้นครับพี่
เป็นแฟนเล่นคือนะเอาละ
ใช่ครับ
คือแฟนเพลงพี่เนี่ย มันมันมีอะไรที่ลึกซึ้งกับพี่ มากกว่าที่พี่เคยจินตนาการไว้ พี่ถึง ก่อนเล่นถึงถามว่า ไอ้พวกตากล้องพวกที่แฟนเพลงพี่หรือเปล่า พี่ถึงกล้าที่จะให้พวกเขาร้องเพลงพี่เมื่อกี้นี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่พี่ก็ไม่ได้อย่างที่บอกไปตอนแรกครับมันทุกอย่างมันควรจะค่อยๆดาวลงมันไม่ควรจะเหนียวแน่นได้ขนาดนี้ เอ่อคอนเสิร์ตนี้ก็คือสิ่งที่คนที่มันมีความสัมพันธ์ทางใจกันมากๆมาเจอกัน พี่บอกได้แค่นี้ครับ
พี่ป้างนะครับ พี่ป้างครับ ผมว่า ความยินดีนะฮะกับ บรรยากาศคอนเสิร์ตนะฮะที่
มันจะเป็นคอนเสิร์ตที่พี่จะเล่นเพลงเยอะมากครับเยอะมากตั้งแต่อัลบั้มแรกที่เข้าที่พี่เข้าวงการเพลงมาจนถึงอัลบั้มสุดท้าย ที่จะออกเร็วๆนี้ครับจะเล่น เพลงในทุกอัลบั้มแม้กระทั่งเพลงที่ไม่น่าจะเล่นก็จะเอามาเล่นครับครับ
เห็นว่าเป็น feel สดเลยจะไม่มีสคริปต์
สคริปต์จะวางไว้หลวมๆครับ feel มันจะสดๆพี่อยากให้เป็นอย่างนั้นพี่บอกกับทีมงานว่าอย่าบล็อกสคริปต์อะไรมากพี่อยากให้เป็นแบบ พี่กับแฟนเพลงพี่กับเพื่อนสนิทพี่หรืออะไรก็แล้วแต่พี่กับ featuring แขกที่พี่รู้สึกดีกับเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องสคริปต์ไม่ต้องบล็อกอะไรมากครับครับ
บรรลุนิติภาวะนี่บรรลุยังไงคะพี่
ก็ พี่อยู่ในวงการนี้มา ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับคือมันก็ บรรลุนิติภาวะมันคือเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไป ของพี่ ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วมันก็เกินนะครับก็คือบรรลุนิติภาวะของการที่อยู่วงการนี้มาครับครับ
พี่ป้างกับสถานที่จัดคอนเสิร์ตครับแฟนเพลงก็เยอะแขกรับเชิญก็ดังๆทั้งนั้นอินดอร์สเตเดียมมันเล็กไปไหมครับ
คือไอ้ไอ้เรื่องเนี้ย ทางจินนี่เป็นคน detail หมดเลยเป็นคนรายละเอียดหมดเลยพี่ก็แค่บอกกับจินนี่ว่าพี่อยากเจอแฟนเพลงตัวจริงของพี่ครับครับแต่ พอพอได้ข่าวว่าเปิดจองบัตรวันแรกเนี่ยมัน ถล่มทลายมากตอนนี้เขากำลังประชุมเครียดกันอยู่ว่ามันยังไงกันดีนะครับครับครับ
มี เพิ่มรอบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะพี่ถ้าเกิด
ต้องถามพี่นิกเลยครับตอนนี้ประชุมกันแบบประชุมกันประชุมกันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับเรื่องเรื่องว่า คนจองบัตรกันเร็วมากแล้วแล้วเราจะเอายังไงกันดีแต่ว่าการจะเพิ่มรอบหรือไม่มันอยู่กับองค์ประกอบแบบประมาณสักร้อยสิบแปดเรื่องอ่ะตอนนี้เขาเขาประชุมกันอยู่ครับเขาประชุมกันอยู่ครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่แฟนๆตอบรับดีขนาด
เนี่ยคือพี่พี่ถึงรู้สึกว่ามันพี่เคยคาดคิดไว้แต่มันสิ่งที่สิ่งที่มันเป็นมันมันมันไม่ใช่สิ่งที่พี่คาดคิดไว้พี่คาดคิดผิดไปหน่อยแฟนเพลงพี่ยังคงอยู่ยังคงเหนียวแน่นอยู่ครับเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกดีมากๆครับครับ
ถามถึงแขกรับเชิญแล้วกันค่ะทำไมต้องเป็น ลูกวงนี้อย่างพี่ตั๊กแตนก่อนละกัน
ตั๊กแตนเป็นน้องที่มาร้อง featuring ในอัลบั้มใหม่ นะครับ บิ๊กแอส เป็นเพื่อนสนิทกัน ครับ ก็ ไม่แปลกครับเพื่อนสนิทต้องเอามาอยู่แล้วส่วนน้องนี่ก็คือ featuring ใหม่ต้องเอามาอยู่แล้วครับครับ
ตั๊กแตนด้านแขก
ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะก็ขอบคุณขอบคุณพี่ป้างด้วยนะคะที่ให้เกียรติน้องสาวคนนี้นะคะถือว่าตั๊กแตนเป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วมีโอกาสได้มา
ยินดีครับ
featuring กับ ขาขาร็อกขาใหญ่ <laughs> เป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่พิเศษสำหรับตั๊กแตนค่ะ
ค่ะ บิ๊กแอสค่ะพี่เก่งคะเป็นไงบ้างคะได้
เจ๋งฮะ
featuring ได้มาเป็นแขกรับเชิญ
ก็ผมว่ามันมันเป็นเกียรติกับชีวิตผมมากเพราะว่าในชีวิตผมเองผมไม่คิดว่าจะได้ขึ้นเอ่อขึ้นคอนเสิร์ตระดับร็อกตำนานขนาดนี้ระดับคนเท่ๆอย่างพี่ป้างขนาดนี้ผมถือว่าโอ้เป็นเกียรติในชีวิตผมมากครับผม
ค่ะเมื่อกี้ที่เห็นบนเวทีเป็นไงบ้าง
โอ้พลังเยอะเหลือเกินพี่ป้างพี่ <laughs> เมื่อกี้ผมยังคุยกันอยู่ว่าโอ้โหตอนเล่นเพลงแต่ละเพลงที่ผมแบบผมไม่คิดว่าผมจะได้ฟังเพลงผู้ชายร้องไห้แบบสดๆครั้งแรกในชีวิตผมได้ฟังครั้งแรกโอ้โหตอนกลองขึ้นมาผมรู้สึกแบบขนลุกอะแล้วแบบ โอ้เพลงนี้ครั้งฟังครั้งแรกในชีวิตกับฟังแบบในเทปที่เราเคยฟังสมัยนั้นมันต่างกันมากแล้วก็ได้รับพลังงานดีๆจากพี่ป้างเยอะมากวันนี้ขอบคุณพี่ป้างมากครับ
อืมคิดไหมว่าวันนั้นเราจะทำยังไงดีให้มันแบบอย่างนี้ได้เท่เท่าพี่ป้างได้อะไรอย่างเงี้ย
คงสำหรับผมคงอีกไกลครับกว่าจะอย่างนี้ได้ครับโอ้โหพลังพี่ป้างเหลือล้นมากครับผมครับ
เตรียมความพร้อมไปถึงไหนละคะ
เอ่อพี่ พยายามถ้ามีเวลาว่างก็จะต้องออกกำลังกายให้มากที่สุดนะครับออกกำลังกายให้มากที่สุดคนวัยพี่ออกกำลังกายอย่างเดียวเท่านั้นแหละครับ ครับ เพลงเพลิงมันเล่นมาเยอะแล้วครับ
อ่าฮะส่วนเรื่องเพลงไม่ต้องเป็นห่วงเต็มที่แน่นอน
ก็ก็เราเล่นเพลงของเราเองก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรครับครับ
พี่ป้างบอกว่าจะคุยกับคนดูบ้างจากที่ครั้งที่แล้วไม่ได้คุยเลย
พี่มีคอนเสิร์ตใหญ่มาสองครั้งใหญ่ๆหรือเวลาเล่นคอนเสิร์ตพี่จะไม่ค่อยได้คุยกับคนดู
ค่ะ
เพราะว่าเวลาพี่ร้องเพลง กับ คือโหมดการร้องเพลงกับโหมดการพูดพี่มันแยกกัน คราวนี้พี่จะพยายามรวมโหมดสองอย่าง พี่จะคุยกับคนดูให้มากเพราะพี่รู้สึกเพราะพี่แน่ใจแล้วว่าเขาคือเพื่อนสนิทพี่ ครับคือพี่เป็นคน เวลาคนไม่สนิทกับพี่ชอบหาว่าพี่น่ากลัวไม่ค่อยเข้ามาคุยครับแล้วแล้วทำให้ทำให้พี่เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนไงครับ คราวนี้พี่รู้สึกว่าพี่มีเพื่อนสนิทแล้วพี่น่าจะคุยกับเขาได้เยอะครับ
ส่วนไอ้แขกรับเชิญอีกคนนึงนี่ยังอุบไว้ไม่บอกนะคะ
ยังอุบไว้ครับยังอุบ
แง้มแง้มไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
แง้มเหรอครับ น้องใช้พี่แง้มเลยเหรอครับ พี่ขออุบแล้วกันนะครับ
ค่ะอ่าฮะ
ป้างครับถามถึงเพลงใหม่หน่อยครับกรุงเทพกรุงเทพครับ
ครับ
แบบ
ก็หลังจากที่ปล่อยไปโอ้โห feedback ดีมากนะครับ แต่ feedback ที่พี่ได้ยินมากๆก็คือ น้องตั๊กแตนร้องเพราะมาก จริงๆนะครับจริงๆนะครับคือเพลงนี้คือเวลาพี่พอทำเสร็จเนี่ยพี่แบบ นั่งกรี๊ดอยู่คนเดียวกับเสียงร้องของน้องเขาอะเออก็ มีคน feedback ว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเอามาผสมกันแล้ว ตอบรับกันได้ลงตัวอย่างนี้ครับครับก็คือต้องให้เครดิตน้องตั๊กแตนแล้วก็ เอ่อขอบคุณแฟนเพลงที่ เปิดใจรับในสิ่งใหม่ๆที่พี่ทำครับครับ
ส่วน เอ็ม วี ถ่ายไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
ถ่ายไปแล้วครับเพิ่งเสร็จเมื่อคืน
เป็นไงบ้าง
ครับ
เป็นเรื่องราวยังไง
เป็น เอ็ม วี ที่เอ่อเราไปถ่ายกันที่มวกเหล็กเป็นบรรยากาศสวยงามมากๆนะครับ แต่ที่อย่างที่บอกบนเวทีครับคือเรื่องราวไม่อยากบอก แต่เรื่อง location ก็บอกได้ว่ามันเป็นธรรมชาติที่สวยงามมาก ก็ ค่อนข้างตรงกับเพลงครับคือเราคนที่รู้สึกแย่กับกรุงเทพเวลาไปเจอธรรมชาติอย่างนั้นน่าจะรู้สึกดีแต่เรื่องราวที่เราจะไปผูกกับธรรมชาติอันนั้นเนี่ย ใช่ไหมตั๊กแตน
ค่ะ
มันเป็นยังไงครับตั๊กแตนอย่าบอกนะแต่เกริ่นๆได้
เมื่อคืนนี้ก็โอ้ยกว่าจะถ่ายทำกันได้แต่เมื่อคืนเราเจออุปสรรคอุปสรรคเยอะ
ใช่
ตั้งแต่ฝนฟ้าคะนองมารถติดลมกันแบบว่า
อืม
กว่าจะดึงรถกัน
ต้องเอารถแทรกเตอร์มาลากออกจากกองถ่ายครับ
ขึ้นมาได้ ใช่ค่ะใช้รถไถใช้รถไถดึง
ครับ
เพ <laughs> ราะว่ามันเป็นเนินเขา แถวนั้นหาแทรกเตอร์ไม่ทัน
อืมทุรักทุเลทุรักทุเลแต่ก็โชคดีที่กองถ่ายบอกเสร็จพอดีพี่
ทุลักทุเลมาก ใช่ค่ะแต่ว่า เอ็ม วี นี่คือ ต้องดูอ่ะห้ามพลาดนะคะว่า
ห้ามพลาดเลยนะ
ค่ะบอกได้แค่นี้
ห้ามพลาด
จะได้ดูเมื่อไหร่คะ
เอ่อตอนนี้เขาเพิ่งถ่ายเสร็จเมื่อคืนสักประมาณตีสามกว่านะครับตอนนี้เขาพยายามเร่งตัดต่ออยู่นะครับ พี่ก็ยังบอกไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แต่ตอนนี้เขาเร่งตัดต่อมากครับครับ
เร็วๆนี้เนาะ
เร็วๆนี้เลยครับเร็วๆนี้เลยครับ
ไหมฝากแล้วกันค่ะใครที่ยังไม่มีบัตรแล้วก็คอนเสิร์ตมีวันไหนยังไงฝากเชิญชวนเลย
เอ่อ ตอนนี้บัตรคอนเสิร์ตเห็นเห็นพี่นิกบอกว่าเหลือน้อยมากนะครับเหลือน้อยมากมีบางคนยัง เออมีมีบางคนยัง ยังไม่ทราบข่าวแต่คนที่ทราบข่าวนี่ก็คือมัน มันไปเกือบหมดแล้วตอนนี้คือบัตรจะหมดแล้วนะครับเหลือน้อยมากครับคนที่ยังรู้สึกว่า จะเปิดรอบสองหรือเปล่าจริงๆเมื่อกี้พี่เพิ่งคุยกับพี่นิกนะครับว่ารอบสองจะเปิดหรือเปล่าพี่นิกบอกว่า องค์ประกอบมันเยอะมากป้างคือเขาประชุมเครียดกันมาสองคืนแล้วเรื่องเรื่องว่าจะเปิดรอบสองหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้พี่นิกยังให้คำตอบพี่ไม่ได้เลยว่าจะเปิดรอบสองได้หรือเปล่าองค์ประกอบมันเยอะมากฉะนั้นถ้าถ้าอยากชัวร์ๆก็ไอ้บัตรที่ยังเหลือน้อยๆอยู่นี้ก็ก็น่าจะถ้าชัวร์ๆก็น่าจะรีบซื้อหน่อยครับครับครับ
ที่ไหนคะวันไหนคะฝากแฟนๆเลย
เอ่อวันที่ห้าตุลาคมนี้ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากครับครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ